สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาก็เพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งห้าแปดแปดจุดสี่ศูนย์ นะคะ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งห้าหกหกจุดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดเก้า นะคะ นักลงทุนก็กลับมาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อมีความกังวลในสถานการณ์ในภาคธนาคารของสเปนเพิ่มขึ้นนะคะ โดย Moody ปรับลดอันดับเครดิตธนาคารของสเปน ยี่สิบแปด แห่งนะคะ บางแห่งก็ถูกปรับลดอันดับเครดิตลง สี่ แห่ง บางแห่งก็ สาม นะคะ ก็ปรับลดลงตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ นอกจากนี้สเปนก็ขอความช่วยเหลือทางการเงินอย่างเป็นทางการมูลค่า หนึ่งแสนล้านยูโรนะคะ และไซปรัสก็ยื่นขอความช่วยเหลือทางการเงินเช่นเดียวกันนะคะ ทาง Fitch Rating ก็ได้มีการปรับลดระดับความน่าเชื่อถือของไซปรัสลงสู่ระดับขยะนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ยอดขายบ้านก็พุ่งขึ้นแรงเป็นประวัติการณ์นะคะ เมื่อคืนนี้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนตัวลง แล้วก็เงินยูโรดีดกลับนะคะ ส่วนเงินบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ ราคาน้ำมันดิบยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ก็ยังมีแนวโน้มว่าอาจจะเบรกขึ้นได้ทั้งลงนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเบรกแรงๆนะคะ ในระยะสั้นนะคะ เรามองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ว่าถ้าถึงแนวต้านบริเวณ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ห้า นะคะ นักลงทุนระยะสั้น หนึ่งถึงสอง วันก็ปิดทยอยปิดทำกำไรไปก่อน ตัวเลขยอดขายบ้านเมื่อคืนที่ประกาศนะคะ ก็พุ่งขึ้นมาถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สู่ระดับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ยูนิต ส่วนดาวโจนส์นะคะ ยังปิดลบลงไป หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เอส พี ดี อาร์ ยังถือทองเท่าเดิมนะคะ ค่าเงินยูโรอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าสองสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ เงินบาทอ่อนค่ามาที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง บาทนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ ในส่วนของทางปัจจัยพื้นฐานนะคะ ทางสเปน ภาคธนาคารของสเปนนี่ก็ถูกปรับลดระดับเครดิตลงถึง ยี่สิบแปด แห่งขณะนี้ก็สเปนก็แย่ลงมากๆนะคะ แล้วก็ยื่นขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ ก็มองว่าเงินน่าจะไหลเข้าทางยูโรนะคะ โดยทางสเปนก็ขอความช่วยเหลือไป หนึ่งแสนล้านยูโรนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีผลทำให้ ความต้องการถือเงินนะคะในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ย ลดน้อยลงไปนะคะนักลงทุนก็เลยหันมาถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ก็ยังแกว่งตัวผันผวนได้อยู่นะคะโดยมองกรอบแนวต้านนะคะที่บริเวณหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะเส้นนี้นะคะหนึ่งห้าเก้าศูนย์ แล้วก็ถัดมานะคะหนึ่งหกศูนย์ห้านะคะเรายังมองว่า ยังไม่สามารถจะผ่านได้นะคะกรอบแนวต้านอันนี้พอมาถึงบริเวณนี้ก็น่าจะปิดที่เปิดลองไว้เมื่อวานน่าจะปิดทำกำไรนะคะโดยการย่อตัวนะคะก็มีโอกาสที่จะย่อตัวมาได้ที่แนวรับหนึ่งห้าเจ็ดห้านะคะ หนึ่งห้าเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะโลของเมื่อคืนนะคะก็จะแกว่งอยู่ในกรอบในลักษณะนี้ก่อนนะคะแล้วก็เล่นซื้อขายตามตามกรอบนี้นะคะ สรุปแนวรับหนึ่งห้าเจ็ดห้าแล้วก็ถัดมาหนึ่งห้าหกเจ็ดแนวต้านหนึ่งห้าเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งหกศูนย์ห้านะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีค่ะ